ตั้งนะโมตัสสะก่อนลงนะเป็นศิษย์อาจารย์ ขอฝากเป็นลูกอีกคนประพฤติตนเป็นบริวาร ให้ลูกได้หล่อได้สวยให้ร่ำรวยและมีงานจากวันนี้ไปถึงนิพพาน ให้โชคดีและมีชัย